สวัสดีครับพบกับรายการทันเทรนด์ลงทุนทอง Special นะครับวันนี้นะครับเรามาพูดถึงหัวข้อนะครับปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองในเดือนหน้าเดือนพฤษภาคมครับภาพรวมราคาทองจะไปทิศทางใดนะครับผมมีข่าวหรือปัจจัยอะไรบ้างที่จะต้องโฟกัสในเดือนนี้สถิติเป็นอย่างไรนะครับหากท่านผู้ฟังพร้อมกันแล้วก็รับชมรับติดตามกันได้เลยครับ
ของขวัญวันเกิดที่ไม่เหมือนใคร ออกแบบได้ตามใจคุณ ทองแท่ง Ausiris Made to Order ใส่ข้อความหรือภาพบนการ์ด เลเซอร์ทอง ราคาเริ่มต้น 1,000 บาท ลิงก์อยู่ใต้คลิป คลิกเลย
ก่อนที่เราจะมาดูในส่วนของแนวโน้มราคาทองเดือนพฤษภาคมนะครับผมอยากจะโชว์ในส่วนของสถิติก่อนในช่วงของเดือนพฤษภาคมนะครับว่าแต่ละปีนะครับย้อนหลังไป10ปีนะครับภาพรวมความเคลื่อนไหวของราคาทองนะครับในช่วงเดือนพฤษภาคมมีความเคลื่อนไหวอย่างไรนะครับมันจะเหมือนกับช่วงต้นปีไหม ช่วง มกราคมที่ราคาทองส่วนใหญ่แล้วมันจะปรับตัวขึ้นกันเกือบ70% 80%เลยนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาดูกันครับว่าพฤษภาคมมีความเคลื่อนไหวอย่างไรนะครับเริ่มจากปี 2013 ครับเราจะเห็นว่านะครับปี 2013 นะครับราคาทองลงนะครับผมนะ ฮะมาดูในส่วนของปี 2014 นะครับผมก็ ปรับตัวลดลงเช่นกันครับปี 2015 ปรับตัวขึ้นนะครับปี 2016 ปรับตัวลงนะครับ ปี 2017 ปรับตัวขึ้น นะครับปี 2018 ปรับตัวลงปี 2019 ปรับตัวขึ้น ปี 2020 ครับปรับตัวขึ้นครับ ปี 2021 ปรับตัวขึ้นครับ ปี 2022 ปรับตัวลงนะครับถ้าดูจากข้อมูลโดยสรุป 10 ปีย้อนหลังแล้วนะครับเราจะเห็นว่าราคาทองเนี่ยนะครับผม เดือนนี้นะครับมีความเคลื่อนไหวครึ่งต่อครึ่งนะครับผมเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่นะฮะ ส่วนใหญ่แล้วนะครับก็ไม่เลือกทิศทางนะครับบางปีขึ้นบางปีลงนะครับก็ 50-50 นะครับผมนะ5 ครั้งลง 5 ครั้งขึ้นนะครับก็วัดไม่ได้ในส่วนของสถิตินะครับ ก็น่าจะมา reference ในเดือนหน้าอะไรไม่ได้มากนักนะครับทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของข้อมูลทางเทคนิคกันก่อนนะครับ มาดูเดือนนี้นะครับ เดือนนี้นะครับถือว่านะครับภาพรวมใหญ่นะยังคง อยู่ใน direction ที่นะครับราคาทองอยู่ในเทรนขาขึ้นครับผมนะฮะ ดูได้จากอิชิโมกุคลาวครับ กราฟแท่งเทียนนะครับยังคงเคลื่อนไหวอยู่บนกลุ่มก้อนเมฆอัพคุโมะนะครับตราบใดยังไม่หลุดเส้นสีเหลืองตรงนี้นะครับทองยังคงอยู่ในเทรนขาขึ้นอยู่ นะครับผมฉะนั้นนะครับเดือนหน้าทองจะขึ้นหรือจะลงเนี่ยนะครับผมจะมีคีย์หลักๆให้ครับนะครับ ขึ้นหรือจะลงเนาะ มันจะมีแนวรับที่จะต้องโฟกัสนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณสัก แนวรับประมาณ 1,048 ถึง 1,970 เหรียญนะครับ ตรงนี้เองครับถ้าเกิดว่านะครับก่อนสิ้นเดือนนะครับหรือก่อนช่วงเฟดประชุมนะครับ ช่วงต้นเดือนวันที่ 2 ถึงวันที่ 3 พฤษภาคมนะครับ ถ้าเกิดตั้งแต่ตอนนี้จนถึงช่วงนั้นนะครับ Gold Spot นะครับหลุด 1,970 เหรียญนะครับหลุด 1,948 เหรียญนะครับทองนะครับจะปรับตัวขึ้นจะปรับตัวลงนะครับผมมันจะสูญเสียเทรนขาขึ้น นะครับมันจะเสียทรงนั่นเองครับ ฉะนั้นนะครับสิ่งที่จะต้องติดตามกันในช่วงของต้นเดือนพฤษภาคมมีอะไรบ้างหนึ่งก็คือ ในช่วงของวันที่ 4 พฤษภาคมครับจะมีการประชุมของคณะกรรมการกำหนดนโยบายการเงินของอเมริกานะครับเพื่อตัดสินใจเกี่ยวกับนโยบายการเงินนะครับ สำหรับผู้เล่นในตลาดส่วนใหญ่นะครับตอนนี้ forecast กันว่านะครับเฟดน่าจะ ขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.25% ครับแล้วถ้า key หลักนะครับถ้าเฟดนะครับ มีความ ที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อนะครับมองว่าเงินเฟ้อมันยังไม่ลดลงนะครับจำเป็นต้องพูดต้องขึ้นดอกเบี้ยต่อถ้าประธานเฟดหรือคณะกรรมการคนอื่นๆพูดใน direction นี้นะครับผมมองว่าเดือนพฤษภาคมเนี่ยอาจจะถูกแรงกดดันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะฮะฉะนั้นทองจะขึ้นได้ไม่เยอะนะครับ แต่กลับกันครับหากเฟดนะครับส่งสัญญาณในการยุติการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับหลังจากประชุมครั้งวันที่ 2 วันที่ 4 ไปแล้วเนี่ยนะครับผมนะและส่งสัญญาณขึ้น ที่จะยุติอัตราดอกเบี้ยนะครับทองน่าจะได้รับอานิสงส์บวกตรงนี้นะครับปัจจัยที่2นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวเลข non farm นะครับซึ่งจะมีนะครับการประกาศนะครับในช่วงของวันที่ 5 พฤษภาคมครับว่านะฮะ ตรงเลขการจ้างงานเนี่ยนะครับมีความเสี่ยงที่เกิดเศรษฐกิจถดถอยหรือไม่นะครับตรงนี้ค่อนข้างสำคัญครับหากมองแล้วนะครับตัวเลขการจ้างงานเนี่ยนะครับผม ลดลงเนี่ยมันสะท้อนว่าเศรษฐกิจกำลังถดถอยตรงนี้เองครับอาจจะทำให้เฟดนะครับชะลอในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยก็เป็นได้ครับตรงนี้เองนะครับก็จะให้โฟกัสกันนะครับหลังที่เฟดนะครับประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยวันที่4นะครับวันที่ 5 ก็มีตัวเลข non farm นะครับในส่วนของวันที่ 10 เมษายนครับก็จะมีในโทษนะครับ10 พฤษภาคมนะครับผมนะฮะ10 พฤษภาคมจะมีในส่วนของการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อนะครับ ตัวเลขนี้นะครับวันที่ 10 พฤษภานะครับล่าสุดเงินเฟ้ออยู่ที่ 5% ครับแล้วก็ เรามาดูกันว่าเงินเฟ้อนะครับสำหรับเดือนที่ผ่านมาเมษายนนะครับจะปรับตัวต่ำกว่า 5% ไหมหรือปรับตัวขึ้นสูงต่อนะครับผมนะฮะถ้าปรับตัวต่ำกว่า 5% นะครับไปเยอะๆเนี่ยนะครับเฟดนะครับน่าจะชะลอในการขึ้นอัตราดอกเบี้ยแต่กลับกันครับหากในส่วนของ นะฮะเงินเฟ้อยังคงปรับตัวในระดับสูงอยู่เฟดอาจจะพิจารณาในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อนะครับผมก็มีประเด็นหลักๆไว้นะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมก็จะมีวันที่ 4 วันที่ 5 วันที่ 10 นะครับ ประเด็นอื่นๆนะครับก็จะมีในส่วนของประเด็นที่เกี่ยวกับความเสี่ยงการเกิดแบงก์รันนะครับผมของอเมริกานะครับผมนะ ล่าสุดในส่วนของ Moody นะครับปรับลดอัตราเครดิตในส่วนของ ปรับลดเครดิตครับธนาคาร 11 แห่งนะครับที่มีความเสี่ยงทำให้ธนาคารในอเมริกาเนี่ยมีความเสี่ยงในการเกิดแบงก์รันนะครับผมนะฮะตัวนี้เองครับความกังวลชุดใหม่นี้นะครับอาจจะเป็นในช่วงของ นะฮะที่จะหนุนนะครับราคาทองให้ปรับตัวลดลงไม่เยอะหรือปรับตัวบวกนั่นเองครับเราต้องมาติดตามกันต่อครับว่านะครับ ความเสี่ยงใดๆก็แล้วแต่ที่จะเกิดแบงก์รันเนี่ยนะครับมีแบงก์ไหนบ้างนะครับที่จะเสี่ยงล้มนะครับล่าสุดเนี่ยตอนนี้ตลาดโฟกัสนั้นที่ในส่วนของแบงก์ First Republic ครับว่านะฮะจะมีเข้าข่ายนะครับเสี่ยงแบงก์ล้มละลายหรือไม่นะครับผมเพราะว่าล่าสุดนะครับ ตัวเลข ที่ลูกค้าแบงก์นะครับตอนนี้นะครับที่มีการปรับลดเงินฝากเนี่ยค่อนข้างสูงเลย นะครับตัวนี้นะครับก็อยากจะให้โฟกัสน่าจะเป็น key หลักนะครับผมนะที่จะส่งผลทำให้ในส่วนของราคาทองเนี่ยนะฮะจะปรับตัวขึ้นต่อในเดือนพฤษภาคมครับอีกทั้งในส่วนของปัญหาทางด้านภูมิรัฐศาสตร์นะครับก็ ล่าสุดครับ พันธมิตรคนสำคัญของประธานาธิบดี รองประธานสภานะครับก็ คุณปูตินนั่นเองครับออกมาเตือนว่าโลกนะครับอาจเข้าสู่การเกิดสงครามครั้งใหม่นะครับผมนะฮะตรงนี้เองครับหากข่าวนี้มีความประทุความรุนแรงมากขึ้นนะครับตรงนี้จะเป็นภาพรวมที่จะหนุนราคาทองให้ไปต่อในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับผมนะฮะประเด็นหลักๆมีแค่นี้นะครับในส่วนของปัจจัยและแนวโน้มนะครับคีย์หลักนะครับก็จะเป็นในส่วนของแนวรับ ประมาณ 1,970 เหรียญนะครับผมนะถ้าหลุดตรงนี้ไปเสียเทรนขาลงแน่นอนครับในเดือนพฤษภาคมนะครับแต่กลับกันครับ หาก 1,970 รับอยู่นะครับเราอาจจะเห็นราคาทองเนี่ยแต่ระดับไปที่ 2,015 เหรียญ 2,048 เหรียญอีกครั้งนะครับผมนะฮะในช่วงของเดือนพฤษภาคมนะครับกลับไปในแนวโน้มขาขึ้นนะครับสำหรับในวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับในส่วนของสถิติราคาทองเดือนพฤษภาคมนะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากเลยนะครับเป็น guideline ให้ดูไม่ได้นะครับไม่เหมือนเดือนก่อนนะครับที่มันจะมีตัวเลขชัดเจนนะครับว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับ 70-80% เนี่ยในช่วงเดือนนี้นะครับ direction ทิศทางทองมันจะเคลื่อนไหวในรูปแบบนี้นะครับผมนะมันก็จะช่วยไกด์นะครับสำหรับเราที่จะวางแผนการลงทุนทองคำแท่งได้นะครับผมแต่ไม่มีตรงนี้ไม่เป็นไรนะครับก็ มาดูในส่วนของ trend line นะครับที่ผมให้เนาะนะครับก็จะเป็นไกด์ละสำหรับการลงทุน ใครรอซื้อถูกๆก็ รอซื้อตรงนี้นะครับบริเวณแนวรับบริเวณกรอบล่างของกรอบคู่ขนานขาขึ้นก็ได้ครับนะตรงนี้จะอยู่บริเวณราวประมาณ 2,048 เหรียญนะครับผมนะก็น่าเข้าเหมือนกันถ้ามา test บริเวณนี้นะครับ นะครับประมาณนี้นะครับผมนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับผมก็อย่างไรแล้วก็ขอให้ทุกท่านนะครับพักผ่อนกันให้เต็มที่ครับในช่วงวันหยุดยาวครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ซื้อขายทองคำออนไลน์กับ ausiris สแกนเลยครับ